ใครนะคะที่อยากลงทุนนะคะอพาร์ตเมนต์แมนชั่นหลังนี้เลยค่ะปาแนะนำเลยนะคะ มุกดาภร แมนชั่นนะคะ หลังนี้อยู่เทพกุญชร ยี่สิบสอง นะคะทุกคน หลังนี้ทำเลดีมากๆเลยค่ะ หลังนี้อยู่ห่างจากมหาลัยธรรมศาสตร์เพียง สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวา สี่สิบสี่ ห้องนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวปาพาไปดูรอบๆของอพาร์ตเมนต์กันนะคะ มุกดาภร แมนชั่นหลังนี้นะคะ ทุกคนมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ห้องนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวา นี่นะคะ ดูสะอาดเรียบร้อยกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าอพาร์ตเมนต์นะคะเนี่ยก็จอดรถได้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ทุกคนเราก็เตรียมสำหรับรถยนต์นะคะ แล้วก็ standby ไว้ให้จอดนะคะ แล้วมีพื้นที่กว้างๆแบบนี้ไม่ทำให้แออัดแล้วก็อึดอัดเลยนะคะ ทุกคน นี่หลังนี้เลย มุกดาภาแมนชั่นของเรานะคะ อยู่ในซอยเทพกุญชร ยี่สิบสอง นะคะ จากอพาร์ตเมนต์ของเรานะคะ มาถึงซอยกุญชร ยี่สิบสอง เนี่ยเพียง หนึ่งร้อย เมตรนะคะ แล้วจากอพาร์ตเมนต์ของเราเนี่ยค่ะ ไปถึงถนนคู่ขนานพหลโยธินเนี่ยเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ทุกคน ตรงนี้ทำเลดีมากๆนะคะ มีวินมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ มีโรงเรียน และตรงนี้อยู่ใกล้กับมหาลัยธรรมศาสตร์ มหาลัยกรุงเทพ ตลาดไทย แล้วก็ตลาดอัยราด้วยค่ะทุกคน สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอพาร์ตเมนต์หลังนี้นะคะ มุกดาภร แมนชั่นนะคะ โทรหาปาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เลยค่ะทุกคน บอกเลยหลังนี้เหมาะกับการลงทุนมากๆเลยค่ะ